คุณแสนรักครับ
โอ้กูเครื่อง
แสนรักครับ แสนรัก ทำไมยัดมันใหญ่กว่าเดิมแล้วเนี่ย นัดเด็กไว้ที่นี่หรือเปล่า
บอกแล้วกูมีอันเปลี่ยน
แหมแต่งตัวอย่างกับขนุนแฝดใช่นะ กูเคืองตาชิบหายชุดมึงเนี่ย
ผู้หญิงบางคนอิจฉาขานะครับทำไมขาผมถึงสวยขนาดนี้
ไหนสวยโอ้โหรอยด่างดำเต็มไปหมดไอ้โหน่งเอ้ย
เด็กๆเป็นอิสุกอิสัย
โอ้ จะบอกว่าทำไมอ่ะ
กราบสวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะครับนะต้องขออภัย
คุณแมวอยู่ตรงโน้นครับ
โอ้ยเฮีย
เป็นอะไรแมว
ไหนหัน โอ้โหเอาออกก่อน
ออกไม่ได้ก็ยัดเข้าไปเลย
มึงนี่เวลากูจ่ายค่าตัวกูไม่เสียดายจริงนะ แต่ถ้าเกิดกูเป็นนายกสมาคมเนี่ยกูจะให้ถ้วยจังไรมึง เอาแกไปไอ้เหี้ย
เก็บไป
ไอ้เหี้ยแจ๋วริมจอเพิ่งด่ากูวันเนี้ย
ใครด่านง
เออนะ
ให้ด่าเอสิให้ด่าเอสิ
เอาเก็บไปไอ้เหี้ย
เวร
มึงอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับเช้ามึงจะรู้
ใครรอดทำร้ายแมว
มึงอะลื่นเองอ่ะ
แมวซุ่มซ่าม
กลับมาก่อน เอาละครับตลกมันก็มี ทะลึ่งตึงตังบ้างนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ คนด่าแสดงว่าคนชมเรา
คนชม
นะฮะแสดงว่าเราดังแล้วเขาถึงด่าเรา
อ๋อด่านี่หมายถึงชม
หมายถึงชมเรา
งั้นเมียมึงด่ามึงทุกวันก็ชมมึงอะสิ
ถูกต้อง ไม่จำเป็นไม่ต้องพูดเรื่องเมียไอ้เหี้ย
โอ้
เอาละครับท่านต่อไปนะฮะนักร้องวันนี้มากันเยอะแยะเหลือเกินนะครับขอบคุณ YM Cabaret นะฮะจากคุณยุทธนะครับวันนี้ส่ง YM Cabaret มานะครับต้องขอโทษด้วยคุณแก้วปิ้งไก่เมื่อกี้เทปยืดไปนิดนึงนะครับนะฮะ แม่งเอ้ยไม่เคยเตรียมเทปเลย เอาละครับเมื่อ YM พร้อมแล้วขอเสียงตบมือดังๆให้กับ YM Cabaret Show
โอ้ขอดับไฟนะครับหมดเลย
ดับไฟหน้าเวทีฮะ YM Cabaret Show นะครับ นี่คือศิลปินผู้มีน้ำใจนะฮะ ได้มาช่วยคอนเสิร์ตร่วมใจต้านภัยลมหนาว
อ้อ
เซ็กซี่ชายจริงหญิงแท้ New YM Cabaret Show เฮ้เฮ้เฮ้
ติดต่อได้ที่คุณยุทธนะครับ ฮึบฮึบ
ชุดนี้เขาเรียกชุดสาวระบำ เฮ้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  นี่คือ YM Comedy Show นะครับ มาตรงนี้ครับไอ้เหี้ยนี่ YM หรือว่าหมาขี้เลื่อนเนี่ย ฮะ
เป็นไรไม่เต้นต่อ
ทำไมฮะ
มาเอาเหล้ากูบ่เล่นเหล้า
อะไรครับพูดชัดๆฮะอะไรฮะ
หมาสีแมวสัว
ฮะ อะไรนะครับ
ไปซ้ำเติมมันอีก
โอ้โทษเป็นไรครับ
ถามว่าเช็คไฟเราไปเช็คเราไปบอกว่าเช็คเหล้าบอกสันดานหมา
ท่านอยากจะได้ความฮาและสนุกสนาน ท่านก็ต้องติดตามที่ช่อง Like Comedy นะ แล้วจะมาเจอกับพวกเรา เราจะมีแก๊กใหม่ๆ สนุกสนุกให้พวกเราได้ชมกัน ถ้าหากว่าท่านชอบแล้วฝากนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะติดตามก็ไลค์ด้วยแชร์ด้วยนะลูกนะ